ครอบครัวของผมได้เป็นประธานจุดโคมเอกพิเศษสุด ที่ขึ้นจุดทั้งครอบครัวเลย เป็นความเมตตาของหลวงพ่อที่ผมปลื้มมาก บุญนี้มีอานิสงส์อย่างไรครับ อานิสงส์มีมากนะจ๊ะแต่ว่าเราจะพูดคร่าวๆนะ คร่าวๆอานิสงส์ในการจุดโคมเอกพิเศษสุด จะทำให้ลูกและครอบครัวได้รับอานิสงส์คร่าวๆดังนี้ 1. จะเป็นผู้มีดวงปัญญารุ่งเรืองสว่างไสว มีปฏิภาณไหวพริบที่เป็นเลิศ และจะเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมเกินกว่าใครๆ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้าหรือการทำงานใดๆก็ตาม หาก แม้มีปัญหาซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาก็จะสามารถแก้ไขได้ ด้วยปัญญาอย่างมหัศจรรย์ 2จะทำให้มีดวงตาที่สดใสสวยงาม สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่ใกล้ไกลได้ชัดเจนยิ่งกว่ามนุษย์ทั่วๆไป จะเห็นแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผู้อื่นไม่อาจจะสังเกตเห็น อันจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต 3จะเป็นที่รักและเคารพของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 4จะเป็นผู้มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสสว่างไสวเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของ มหาชนทั้งหลาย 5เมื่อไปเกิดในเทวโลกก็จะเป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ มีรัศมีสีสันสว่างไสวมากกว่าเทวดาทั้งปวง 6จะได้พบแต่บัณฑิตนักปราชญ์ผู้มีความคิดดีงาม ที่จะชักชวนลูกและครอบครัวสร้างบุญสร้างบารมี อีกทั้งคนภัยคนพาลก็จะไม่มากล้ำกลาย 7จะสามารถสอนตัวเองได้ ทำให้ไม่พลัดไปสู่อบาย ที่สำคัญบุญนี้จะทำให้ลูกและครอบครัวได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้สร้างบุญสร้างบารมีติดตามติดมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้ในที่สุดจ้า ก็เป็นอานิสงส์คร่าวๆนะจ๊ะ